ตรงนี้แล้วก็กดคำว่าใหม่สุดก่อนนะครับ
มาอีกแล้วเหรอ
แล้วก็เลื่อนหาแล้วก็จะเจอมันนะครับ รีบไปตอบกลับด่ามันเลยครับรีบไปด่ามันเลยครับมันบอกว่ากูจะจัดการมึง
กดด่า ด่ามันไป
ดูคลิปตัวเองอยู่นี่มัน
มันไม่ได้เรื่อง
ดีจังเลยไหนขอดูคอมเมนต์หน่อยสิเฮ้ย อะไรอะ
ไหนดูหน่อยดิไอเนี่ยมันด่าพี่เขาแล้วมันก็บอกว่ากูจะจัดการมึง
มาถึงนี่เลยเหรอเฮ้ย
กูจะประจานมึงลง YouTube
ไม่นะ โอ้ no
มึงตาย มึงตาย
มันมาได้ยังไง
มึงตาย คนเนี้ย คนหน้าปกผมสีขาวใกล้เกใกล้ตายน่ะ คนเนี้ย คนเนี้ย คนผมสีขาวใกล้แก่ตายอ่ะ เนี่ย คนเนี้ย คนเนี้ย คนเนี้ยท่านผู้ชม คนผมสีขาวใกล้แก่ตายแล้ว นี่เขาอายุ 50 ปีกว่า แต่ใช้คาถา คาถาอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ ทำให้เขานั้นดูเหมือนเป็นหนุ่ม แต่ที่จริงเขาอายุ 50 ปีใกล้แก่ตายอะ นี่ ด่าไปเยอะเลย กูด่าไปเยอะเลย ด่าไปเยอะเลยนี่ ด่าไปเยอะเลย กดดิสไลค์ด้วยนะ กดดิสไลค์ด้วยนะท่านผู้ชม ช่องปาโต้ ช่องปาโต้ แล้วก็มีเทพเจ้าปาโต้ อยู่ก็รู้ชื่อขึ้นมาอะไรไม่รู้ โอ้ แม่งเนี่ย
โอ
ดูสิ
เค ก็วันนี้ผมได้อนุมัติความคิดเห็นของพวกมันเอามาไว้แล้วครับ แล้วผม
มันว่าพี่เขาตั้งแต่คลิปนี้
ปัญญาอ่อน ไปเรียนไป ไอเด็กโง่
พวกมันน่ะปัญญาอ่อน
โง่ปัญญาอ่อน ชอบหาย แล้วก็เกมเกรียนครับ มีคนบอกว่า
มันน่ะเกมมันน่ะเกรียน
วายแล้วก็เทพเจ้าสแตมโดนแล้ว
คนด่าพี่เขาเกรียน
ผมเอาคอมเมนต์กลับมาแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้
ไม่รู้พี่เขากี่ขวบหรือกี่ปีนะ
แล้วก็คอมเมนต์นี้ในความหวังอยู่ที่เทพเจ้าทันทันทำเพื่อ
9 ปี 9 ปี หรือว่า 9 ขวบ หรือว่า 9 ปี
นี่ครับเขาบอกว่า
ไม่รู้
แล้วก็เทพเจ้าปาโต้มีแผนใหม่ ห้องหาพ่อ
นี่ไง คนผมสีขาวใกล้แก่ตาย
นี่ครับ อ้าว
นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง คน
ทุกคนครับ ทุกคน
ใกล้แก่ตาย
ทุกคนเนี่ยมันมาอีกแล้วไอ้เฟรมมันบอกว่า กูจะจัดการมึงครับ ให้กดไปตรงนี้ครับ ให้กดไปตรงนี้แล้วก็กดคำว่าใหม่สุดก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนหาแล้วก็จะเจอมัน
มันมาเป็นเก่ง
รีบไปตอบกลับด่ามันเลยครับ รีบไปด่ามันเลยครับ มันบอกว่า กูจะจัดการมึง
แต่กูจะจัดการมึงก่อน กูจะประจาน
ดูคลิปตัวเองอยู่นี่มันดีจังเลยไหน
YouTube
ขอดูคอมเมนต์หน่อยสิ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ดี๋ยว เฮ้ย
นี่
อะไรเนี่ย มันตามมาถึงนี่เลยเหรอ
กองทัพ
เฮ้ย มันตามมาถึงนี่เลยเหรอเฟรม ไม่นะ Oh no.
กองทัพอากาศ ผมกองทัพอากาศ
มันมาได้ยังไง เฮ้ย
นารูโตะ
แย่แล้วทุกคน
นารู
ทุกคน จัดการเลย จัดการเลย
เออ ใครสั่งอะไรกูทำให้หมดนะในยูทูบอะ เออ ให้ไปด่า
ทุกคนครับ ทุกคน ทุกคนเนี่ย มันมาอีกแล้ว ไอ้เฟรม มันบอกว่า กูจะจัดการมึงครับ ให้กดไปตรงนี้ครับ ให้กดไปตรงนี้แล้ว ดูคลิปตัวเองอยู่นี่มันดีจังเลย ไหนขอดูคอมเมนต์หน่อยสิ เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว
กดคำที่ว่าใหม่สุดสิ
อะไรเนี่ย มันตามมาถึงนี่เลยเหรอ เฮ้ย มันตามมาถึงนี่เลยเหรอเฟรม ไม่นะ Oh no.
โอ้ ให้ดิสไลค์รัวๆ เลย
มันมาได้ยังไง
โอ้ เฮ้ย ให้นิ้วกลางด้วย ให้นิ้วกลางด้วย เอ้ย ไม่ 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 ไม่
ทุกคนจัดการเลย จัดการเลย
อู้ อู้ ให้หมัดไป ให้หมัดไป นี่ ให้หมัดไป เอ้ย ไม่เอา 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 นี่ นี่น้องแมวโกรธ น้องแมวโกรธแล้วนะ น้องแมวโกรธแล้ว น้องแมวโกรธ แกทำน้องแมวโกรธ แกไม่มีสิทธิ์มาจองเวรจองกรรม แกไม่มีสิทธิ์มาจองเวรจองกรรมแบบนี้ อย่าดูคำที่กูบอกว่ากูจะประจานมันลงยูทูบ ที โอเค คลิปนี้มีแค่นี้ คลิปนี้มีแค่นี้จริงๆ คลิปนี้มีแค่นี้ แล้วกูก็ไม่ตัดต่อด้วย โอเค คือว่า ชื่อช่อง อาจจะตบคลิปไว้ก็ได้อะ ชื่อช่องเนี่ย ชื่อช่องปาโต้ก็ได้นะ ชื่อช่องปาโต้ งั้นไปแล้ว บาย